สำหรับผลงานทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในช่วงต้นปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา ถือว่าทำได้เป็นอย่างดี เริ่มตั้งแต่รายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกโซนอาเซียน เมื่อทัพโต๊ะเล็กไทยสามารถคว้าแชมป์พร้อมผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมได้ตามคาด เริ่มตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม สาม นัด ยิงได้ถึง สามสิบห้า ประตู ไล่ถล่มคู่แข่งแบบไม่ไว้หน้า ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่หนึ่ง ไปเจอกับออสเตรเลียคู่แข่งในวันนี้ และก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถึงแม้คู่ต่อสู้จากแดนจิงโจ้จะมีผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่กว่า แต่ทัพโต๊ะเล็กไทยอาศัยความเก๋าเกมที่มีมากกว่า เอาชนะไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ นัดชิงเจอคู่แค้นเก่าในรอบแบ่งกลุ่มอย่างอินโดนีเซีย และก็ย้ำแค้นได้เช่นเดิม สาม ประตูต่อหนึ่ง ผงาดคว้าแชมป์ไปครอง ส่วนเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลาง คว้าตำแหน่งดาวซัลโวไปครองด้วยจำนวน สิบสอง ประตู หลังจากนั้นกลางเดือนเมษายน ทัพโต๊ะเล็กไทยได้กุนซือคนใหม่เข้ามาช่วยงานโค้ชน้อย บงการพรหมผุย คือวิกเตอร์เฮอร์แมน เฮดโค้ชชาวดัช โดยรายการนี้มีชาติจากย่านอาเซียนร่วมฟาดแข่งทั้งหมด สิบ ทีม มีเพิ่มจากครั้งก่อน สาม ชาติ คือบรูไน ลาว และติมอร์เลสเต้ สำหรับผลงานยังเป็นไปตามคาด ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้ทั้ง หก เกม สร้างสถิติใหม่ชนะคู่แข่ง สิบหก นัดซ้อน โดยรอบแบ่งกลุ่มทั้ง สี่ นัด ไล่อัดคู่แข่งกระเจิง ยี่สิบสาม ประตู เฉลี่ยตกเกมละ สิบแปด ประตู ส่วนรอบรองไปเจอมาเลเซีย ซึ่งไม่ใช่งานยาก กดไป สิบสอง ประตูต่อหนึ่ง ปิดท้ายนัดชิงกับเวียดนาม ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างมีจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดของทีมชุดนี้ นั่นคือเกมรับ แม้สุดท้ายจะชนะไปได้ เก้า ประตูต่อสี่ แต่ถือว่ายังต้องปรับปรุงอีกมากในเรื่องการป้องกันเกมบุก ส่วนดาวซัลโวคราวนี้ตกเป็นของเจ้าช้างกฤษดาวงแก้ว ด้วยจำนวน สิบหก ประตู นั่นคือผลงานที่ผ่านมาของทัพโต๊ะเล็กไทยทั้งสองรายการ ซึ่งเคยดวลแข่งกับออสเตรเลียมาแล้วหนึ่งนัด ส่วนก่อนหน้านั้นก็เคยเจอกันมาแล้ว สาม ครั้ง ไทยชนะทั้งหมดยิงได้ ยี่สิบ ประตู เสีย สี่ ประตู แสดงให้เห็นว่าไทยยังคงเหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยในวันนี้อาจจะดูเป็นเกมอุ่นเครื่องที่ไม่มีความหมาย แต่ทั้งสองทีมลงสนามเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้